สวัสดีค่ะ ช่องยายwandee ชาแนลค่ะ วันนี้ยายwandeeได้มาทำคลิปเกี่ยวกับชุมชนบ้านห้วยปลากั้งค่ะ จะดูมุมนี้เป็นมุมที่ว่าสังเกตเห็นองค์ของเจ้าแม่กวนอิมได้สวยงามมาก อันนี้คือเป็นวิถีชีวิตชนบทของชาวบ้านค่ะ ธรรมชาติที่สวยมากงามสดชื่น ดูนะคะนี่คือชุมชนวัดบ้านดอยค่ะ วัดบ้านดอยหรือวัดห้วยปลากั้งที่ว่าของมีชื่อเสียงของจังหวัดเชียงรายค่ะ นี่คือถนนสายเส้นบายพาสค่ะ เส้นบายพาสแม่สายพะเยาค่ะ คือถนนเส้นนี้ และฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นธรรมชาติที่ว่ามีภูเขาเยอะแยะสวยงาม รถก็จะวิ่งเป็นระยะระยะค่ะ เพราะมีระยะห่างของมัน ยายwandeeก็แวะให้ดูให้ชมธรรมชาติ อากาศบริสุทธิ์ของเชียงรายในตอนเช้าค่ะ อันนี้คือบรรยากาศ สดชื่น ไม่แออัด บรรยากาศน่าดูน่าชมมาก ตรงนู้นก็คือองค์ของเจ้าแม่กวนอิม ที่ท่านอยู่ที่วัดห้วยปลากั้งของพระอาจารย์พบโชค นี่เรามาดูทางสายถนนบายพาสจะเห็นธรรมชาติของหมู่บ้านที่ดี บรรยากาศบริสุทธิ์ และจะมีเส้นถนนสายบายพาสวิ่งผ่าน ยายwandeeก็เลยเห็นธรรมชาติที่สวยงามมาก ยายwandeeก็เลยเอามาทำเป็นคลิปให้พวก FC ดู ถ้า FC เห็นว่าเป็นยังไงก็ช่วยคอมเมนต์ ช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดซับตะไคร้ให้ยายwandeeด้วยนะคะ ยายwandeeฝากช่องด้วยค่ะ ช่องยายwandeeชาแนลค่ะ สวัสดีค่ะ